มือนะคะที่กำลังจูงเข้ามานะคะ คือช้างอุดรจอมให้ลูกมหัศจรรย์นะคะ ตัวนี้ตอนนี้ณวันนี้นะคะยังรั้งตำแหน่งควายที่สูงที่สุดในประเทศไทยอยู่นะคะ คือส่วนสูงเนี่ย178 เซนติเมตรค่ะ ช้างอุดรนี้ก็คือ เป็นพันธุกรรมของสายดาวซีพีนะคะ พ่อเขาก็คือช้างอุทัยแล้วก็แม่ช้างหนองบัวลำพูตอนนี้แม่เขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ข้อของป่ากล้วยหนองบัวลำพูนะคะสำหรับช้างอุดรเนี่ยก็จะเป็นควายที่เน้น ปรับโครงสร้างกับแม่ควายที่ ต้องการเพิ่มความสูงนะคะ ก็ไม่ได้แค่ความสูงอย่างเดียว แล้วก็จะให้ลูกในลักษณะสูงแล้วก็ยาวด้วยนะคะ ดังจะเห็นได้จากตัวอย่างทางด้านขวามือนี้นะคะ ก็คือเจ้าช้างเศรษฐีนะคะ ตัวนี้เป็นลูกของช้างอุดรที่เกิดจากแม่ 140 กว่านะคะ เอามาให้ชมให้เป็นตัวอย่างให้พี่น้องเกษตรกรได้นำไปปรับโครงสร้างนะคะคือ
พ่อกับลูกนะครับ เจ้าช้างอุดรกับช้างเศรษฐีนะครับ
ช้างเศรษฐีเนี่ยอายุ 3 ปี 7 เดือน 3 ปี 4 เดือนนะคะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่อุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ตัวนี้นะคะพี่น้องท่านใดที่ต้องการน้ำเชื้อก็มีจำหน่ายแล้วในราคาชุดละ 3,000 บาทนะคะ หลอดละ 300 แล้วก็ท่านใดที่ต้องการพันธุกรรมของ ช้างอุดรนะคะ แต่ว่าต้องการผสมจริง เนื่องจากตอนนี้ช้างอุดรไม่ได้เปิดผสมจริงแล้วก็แนะนำให้เป็นเจ้าช้างเศรษฐีเลยค่ะ เพราะว่าเปิดรับผสมจริงอยู่ไปกับที่ 3,000 นะคะ ติดต่อไปได้ที่ทางเพจทุ่งเศรษฐีฟาร์มได้เลยค่ะ แล้วก็สำหรับช้างอุดรนะคะ พี่น้องที่ต้องการ น้ำเชื้อก็จะมีที่ center นะคะปิยรัตน์ฟาร์มทางด้านซ้ายมือหมอปักฟาร์มนะคะ จะมีบริการจำหน่ายให้พี่น้องทุกท่านที่สนใจเลยค่ะสำหรับช้างเศรษฐีก็มีน้ำเชื้อมาด้วยนะคะ วันนี้ ตรงนี้นะคะนี่ค่ะ เป็นตัวอย่างให้พี่น้องได้ดูเลยว่าแม่ 140 กว่า ลูกออกมาก็มีทั้งความสูงความใหญ่แล้วก็ความยาว แล้วก็ตัวนี้นะคะ ได้แชมป์มาหลายสนามแล้วเหมือนกันนะคะ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการปรับปรุงแล้วก็พัฒนาควายของพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ทั้งช้างอุดรและก็ช้างเศรษฐีค่ะ
ขอบคุณผู้กองสามากนะครับ จากชาลีสายนะครับ แล้วก็ทุ่งเศรษฐีนะครับ เอาคุณพ่อแล้วก็คุณลูกมาด้วย ให้พี่น้องเราได้ชมนะครับ ว่าผสมช้างอุดรแล้วนะครับ ลูกออกมาจะเป็นอย่างไรนะครับ มีผลงานมาให้ดูด้วยนะครับ
พ่อพันธุ์ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์รุ่นใหม่นะครับ ชื่อว่าเจ้าบิ๊กบอสนะครับ เจ้าบิ๊กบอสเป็นทายาทของบิ๊กอุทัยนะครับบิ๊กอุทัยเงินอุทัยนะครับ แม่พิมยาดาแล้วก็ ตาบัวขาวนะครับ พันธุกรรมควายงาม อาจจะลงมาอยู่ที่ตัวเจ้าบิ๊กบอสนะครับ สำหรับพันธุกรรมที่ถ่ายทอดไปยังยันลูกยันชั้นลูกนะครับ จะเป็น เรียกว่าควายประกวดควายงามที่มี ความกลมกลึงในร่างกายนะครับลำตัวยาวเส้นหลังตรงนะครับ หน้าตาหล่อเหลาอกกว้างนะครับ โดยเฉพาะอัณฑะและลึงกระชับอัณฑะนี่เป็นอัณฑะที่เสมอ นะครับ บิ๊กบอสเป็นเจ้าของแชมป์11 แชมป์นะครับเป็นเจ้าของ แชมป์กระบือแห่งชาติ2 ปีซ้อน55และ56และแกรนด์แชมป์อีก9แกรนด์แชมป์ นะครับแล้วก็อีก6ถ้วยพระราชทานนะครับ และตอนนี้บิ๊กบอสอายุ3 ปี 11 เดือนนะครับตอนนี้ก็น่าจะ วางมือของการประกวดนะครับก็จะเป็นโชว์พ่อพันธุ์แล้วก็รีดน้ำเชื้อจำหน่ายเกษตรกรในราคาหลอดละ500 บาทนะครับชุดละ 5,000 บาท12 หลอดนะครับ ส่วนสูงของบิ๊กบอสตอนนี้170 เซนติเมตรนะครับ ส่วนที่ตั้งของบิ๊กบอสถ้าอยากนำตัวไปผสมนะครับก็อยู่ที่อำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ และเบอร์โทรก็ 0910134447 ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอเสียงปรบมือนะให้บิ๊กบอสนะครับดอนบ้านบากฟาร์มศรีสะเกษนะครับ นี่ครับอีกหนึ่งตัวพ่อพันธุ์สุดหล่อครับตัวต่อไปเลยครับเชิญเลยครับ มาโชว์มาสร้างแรงบันดาลใจให้กับพี่น้องเราได้ชมนะครับควายพ่อพันธุ์ตัวต่อไปเลยนะครับนี่ครับ
ขออนุญาตนะครับก็ขอสวัสดีท่านประธานแล้วก็พี่น้อง ที่เคารพรักทุกท่านนะครับตัวที่ท่านเห็นณเวลานี้ก็คือเจ้าเพชรลำโขงนะครับก็ค่าตัวเมื่อประมาณ8 เดือนที่แล้ว7 ล้านบาทครับทอนบาทเดียวนะครับผมเป็นพ่อควายตัวหนุ่มที่ขึ้นมาใหม่นะกำลังมีน้ำเชื้อทยอยออกมาณเวลานี้ตั้งแต่เริ่มผลิตนะครับก็อยู่ที่ 18,000 โดสนะครับณเวลานี้ที่จำหน่ายไปนะครับผมนะครับก็ถือว่ามาแรงอีกตัวหนึ่งนะครับก็ให้พี่น้องพิจารณาว่าณเวลานี้เนี่ย เจ้าเพชรลำโขงเนี่ย ก็มีในสัดส่วนที่สมบูรณ์แบบนะครับของการพัฒนาควายไทยและน้ำเชื้อที่ทางฟาร์มมาจำหน่ายยังราคาลากย่าเหมือนเดิมครับติดดินเหมือนเดิมนะครับคือโดสละ500 บาทนะครับไม่เกินนี้ครับผมนะครับนอกจากหมอผสมเทียมไปผสมอีกทีนึงนะครับแล้วก็ในส่วนของฟาร์มนะครับก็ฝากของก้าวเจริญด้วยนะครับผมนะครับผมก็เป็นเจ้าของคือในส่วนของพ่อพันธุ์ก้าวเจริญด้วยนะครับก็ขอฝากพี่น้องเกษตรกรครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับเพชรลำโขงนะครับจากบิ๊กไอฟาร์มนะครับผู้จัดการนะครับบิ๊กไอฟาร์มวันนี้เจ้าของเจ้าก้าวเจริญนะครับมาร่วมงานเดินทางมาหลายเกือบหลายร้อยกิโลนะครับที่มาร่วมงานมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับพี่น้องเรานะครับพ่อพันธุ์ตัวต่อไปเลยครับพ่อพันธุ์ตัวต่อไปเลยนะครับ
ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ ยาควายตราพระราม บำรุงกำลังควาย เฮ็ดให้ควายสุขภาพแข็งแรง เจริญอาหาร ยาประสานน้ำนมตราพระราม บำรุงวัวควายคลอดลูกใหม่ แม่พันธุ์วัวควายน้ำนมบ่ดี ยาควายตราพระรามช่วยได้ สนใจสั่งซื้อ 085-839-3333